จงมีความสุขในสิ่งที่ทำ สนุกเบิกบานใจ ทำไปไม่รู้เหนื่อย เห็นคุณค่าในงานที่ทำ เห็นคุณค่าในตนเอง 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 แล้วคุณจะมีความสุขค่ะ จงมีความสุขในสิ่งที่ทำ สนุกเบิกบานใจ ทำไปไม่รู้เหนื่อย เห็นคุณค่าในงานที่ทำ เห็นคุณค่าในตนเอง แล้วคุณจะมีความสุขค่ะ